เสียงกุญแจดังปงลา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 งเสียงกุญแจดังปงลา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 ง
นี่คือโอม
กว่า
สิ
มา
เป็น
โอม
ใน
มื้อ
นี้
เขา
ผ่าน
อิ
หยัง
มา
แหน่
ใครวะ โอ้
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
เธอชื่ออะไรอะ
เราชื่อโอม เธอล่ะ
เหมยค่ะ ทำไรอยู่อะ
พอดีเค้าเรียนอะ แล้วเธอทำไรอยู่
ทำธุรกิจงับ อยากมีรายได้เสริมระหว่างเรียนมั้ยงับ
ครับ เห็นเธอได้ตังค์เยอะ ทำงานไรเหรอ
งานง่าย ๆ ได้เงินดี โอมสนใจเหรอ
ก็สนใจนะ
เดี๋ยวเราสอนโอมเล่นเอง ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
จัดไปเลยครับ
อืม
มา มา มึงมาบาดนี้มา ได้ ได้ ได้ไหม โอ้ย ไปหมดแล้วเงินกู สูตรแม่งยังวะ อะไรวะ อุ้ย
ซื้อพระเกษตรบ่
ฮะ
ซื้อพระเกษตรบ่
ยังเกาะ
ซื้อพระเกษตรบ่
บ่ไปขายทางอื่นพุ่น
เป็นหยัง
มากวน
เป็นหยังอ่ะ
เล่นบาคาร่าเดี๋ยวเคยเล่นอยู่ติ
ไม่เคยเหรอเนาะแต่ยังสิบ่เคยเล่นภาษาภาษา
เป็นจั่งใดบาดนี้
เดี๋ยวก็ไปสิบล้านบ่เด้อ
เออ
ซุมื้อนี้กูเหลืออยู่สิบบาทนี่ละ บอกไว้เด้อ การพนันบ่เฮ็ดให้ชีวิตคนเจริญดอกเบิ่งกูนี่เป็นตัวอย่าง
เอาตัดผมแล้วค่อยไปอาบ